สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง ร่างกายของฉัน ฉันดูแลได้นะคะ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
ผม ช่วยป้องกันหนังศีรษะ และทำให้ใบหน้าสวยงาม ตา ช่วยในการมองเห็น จมูก ช่วยในการหายใจ หู ช่วยในการได้ยินเสียงต่างๆ อวัยวะในช่องปาก ได้แก่ ปาก ใช้รับประทานอาหาร และใช้ในการพูดออกเสียงให้ถูกต้อง ลิ้น ช่วยคลุกเคล้าอาหาร และรับรู้รสชาติของอาหาร ฟัน มีหน้าที่ในการฉีกและบดเคี้ยวอาหาร เหงือก ช่วยยึดฟันให้ติดกับขากรรไกรในปาก คอ ช่วยให้ศีรษะตั้งอยู่ได้ ช่วยป้องกันอวัยวะต่างๆที่อยู่ในคอ ผิวหนัง เป็นส่วนที่หุ้มอวัยวะต่างๆ อยู่ภายนอกสุดของร่างกาย มือ ทำหน้าที่หยิบจับสิ่งของต่างๆ เล็บ เป็นส่วนหนึ่งของนิ้วมือและนิ้วเท้า ช่วยทำให้บริเวณปลายนิ้วมือและนิ้วเท้าแข็งแรง เท้า ช่วยในการทรงตัว รับน้ำหนักร่างกาย ใช้ในการยืนและเดิน
การดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาด 1. อาบน้ำทุกวัน อย่างน้อยวันละ2 ครั้ง การอาบน้ำให้สะอาดจะต้องใช้สบู่ฟอกทุกส่วนของร่างกาย 2. สระผมอย่างน้อยสัปดาห์ละ2 ครั้ง การสระผมจะช่วยให้ผมและหนังศีรษะสะอาด ไม่สกปรกหรือมีกลิ่นเหม็น ใช้แชมพูที่เหมาะสมกับสภาพผมของเรา สระผมจนสะอาดแล้วล้างด้วยน้ำ 3. การหมั่นหวีผมจะช่วยนวดหนังศีรษะให้เลือดมาเลี้ยงศีรษะมากขึ้น 4. การรักษาอนามัยของดวงตา ดวงตาเป็นอวัยวะสำคัญ เราควรหวงแหนและให้ความเอาใจใส่ ควรปฏิบัติดังนี้ 1. อ่านหรือเขียนหนังสือในระยะห่างประมาณ 1 ฟุต โดยมีแสงสว่างเพียงพอ ให้แสงเข้าทางด้านซ้ายหรือตรงข้ามกับมือที่ถนัด 2. ไม่ควรอ่านหนังสือขณะรถกำลังแล่น 4. บำรุงสายตาด้วยการรับประทานอาหารที่มีคุณค่า 5. ใส่เสื้อผ้าที่สะอาด ไม่อับชื้น และให้ความอบอุ่นเพียงพอ
ยังไงกันบ้างคะนักเรียนจากคลิปที่สอนเรื่องการดูแลร่างกายของฉันมีมากมายกันเลยใช่ไหมคะ วันนี้ขอจบการเรียนการสอนเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ